ໜ້າຈໍມັນບໍ່ ມັນຈັ່ງ ທັກທາຍສະບາຍດີບາດ. ແບບນີ້ລະແບບແຊບ. ເອົາຄວາມຮ້ອນມັນອົບ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖ້າກິນນຳຂ້ອຍເດີ ມື້ນີ້ເດີພີ່ນ້ອງ ເຮັດລາບ ລາບເລືອດ ອະລ່ອຍມາກເລີຍ. ປີ້ງສຸກແລ້ວຈັ່ງມາເຮັດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປີ້ງຮອດຕັບ. ມັນ ໂອ້ຍ ແມງວັນກໍມາຕອມປາແດກກັບຕອມເພຍ.
ນັ້ນແຫຼະ ຂ້ອຍເຮັດມັນເປັນຄືອຸ້ມຍຸ່ມອຸ້ມຍຸ່ມໄປຄືກັນ.
ຕົວກະສັ່ນຊິກໆກັນເດ້ ມັນບໍ່ໄດ້ຍາກດອກ. ເອົາ ປາດໂທ້
ຢຽບຕີນແມວ
ໂຕກໍມາສໍ້ບ່ອນກັນຍ່າງໄປຍ່າງມາເນາະນາ ກັນຍ່າງໂຕລະຄອດກ່ອນກຳນົດຫຼາຍໆເທື່ອ. ເປັນຕາແຊບບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ປີ້ງ ປີ້ງຫອມໆ ປາດໂທ້ ອົບເອົາ.
อร่อย บ่ได้เอือบกะ ถ่านเฮาสิเบิดแล้ว ใส่ก็พอได้ต้มน้ำ มันบ่สิใส่ ใส่เยอะ หมด ฟ้า 13 ล้านดวงตาพี่น้องเข้ามา ขอบใจหลายๆ เด้อพี่น้อง ทั้งสองแดง หลาย ขอบใจเด้อ ถ้ากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ลาบซี้น เฮ็ดเมนูอาหารเสือโคร่งได้ มื้อนี้ได้ แต่ว่าสุกแล้วแหละ ปิ้งสุกคักแน่ เรียบร้อย มีหัวข่า หัวสิไค ผักหอม ปู้ แซ่บคักมื้อนี้ ซื้อปลาแดกกับปลาแดกอันตอน เฮ็ดกินแบบบ้านเฮาแซ่บ แมงวันมันมาตอมเพี้ยเป็นของธรรมดา ขอบใจหลายๆ เด้อ ทักทาย ทักทายจ้า <laughs> ภาษาอ่านก็ฮอดบ่เป็น ขอบใจหลายๆ เด้อ ที่เข้ามาทักทาย สบายดี ทักทาย ทักทายพี่น้อง ขอบใจเด้อจ้า ถ้ากินข้าวเที่ยงข้าวงายนำกันเด้อจ้า ลาบเนื้อ มื้อนี้ลาบเนื้อ ลาบซี้น